สวัสดีครับช่างใหญ่จะมา สอนนะครับการออกแบบดีไซน์นะครับ เป็นรองทรงสูงไถแบบธรรมชาตินะไม่ขาว ซึ่งนักเรียนช่างแล้วก็ช่างตัดผมยังทำกันไม่ได้ นะครับก็มาดูนะครับวิธีการตัดง่ายๆเลยว่าตัดยังไง ช่างใหญ่ก็ใช้รองฟันนะครับเบอร์อะไร เบอร์ 4นะครับ ไถดันขึ้นไปแล้วก็เก็บ รายละเอียดด้วยอะไร กรรไกรแล้วก็ปัตตาเลี่ยนนะ ครับก็ให้ ขอบทรงมัน slope ขึ้นไปหน่อยนะ แล้วก็ทำการเกา นะครับตรงนี้ ดูซ้ายขวาครับ balance ไม่มีเหลี่ยมไม่มี ขอบให้เราเก็บแล้วก็ไปเลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมที่เรา เก็บขอบก็ไม่ได้ช่างใหญ่ก็จะมา อธิบายให้ดู นะครับ จะไล่ขึ้นมาด้วยปัตตาเลี่ยนหรือกรรไกรก็ได้นะ ระหว่างรอยต่อพวกนี้นะครับทำกันไม่ได้ นะครับ ก็นอนหวีแล้วสไลด์ขึ้นไป 1 2 3จะใช้หวีอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เกาด้วย จับบริเวณล็อกคอไว้นะ อย่าให้มันไหลหลุดมือนะครับถ้าหลุดมือก็ อันตรายนะครับทรงมันจะเปลี่ยนนะ หัวจะแหว่งนั่นเอง ก็ตัดฟรีเลยถ้าพลาด นะครับถึงบริเวณนี้ นอนหวีนะครับสไลด์ขึ้นมา ไล่ขึ้นมาไม่ให้มันมีข้อมีขั้นนะ ครับ ความทุยระดับไหน ทุยสูงนะครับเห็นไหม เหนือใบหูนะครับค่อยๆเก็บ ค่อยๆเกา ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบ นะครับ เขาเรียกว่าเราชื่อรองทรงสูงครับไถอะไร ไถเป็น กลืนๆนะครับไม่นวลนะกลืนๆเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ตัดนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนขึ้นมาเป็นถึงทรงนี้ นะครับก็ดูเป็นเก็บรายละเอียดดูเทคนิคก่อนนะ ถ่ายไม่ทันนะไม่นายแบบ อนุญาตแต่ว่ามือกล้องไม่ว่างนะเพราะฉะนั้นก็ดู เก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับอดทนเอานะ การตัดผมนะครับช่างใหญ่เดินทางมา30 ปีเองไม่นาน อีก70 ปีก็ครบ100 ปีแล้วเนี่ย มันต้องฝึกฝนนะครับมันต้องอะไร มันต้อง ขยันครับ อดทนมุ่งมั่น นะครับเก็บ เก็บให้สวยๆ คุณอยากจะตัดผมสวยคุณต้องฝึกให้เยอะ เรียนให้มาก ถามให้เยอะ คิดอ่านถามท่องหัวใจนักปราชญ์ก็คืออะไร สุจิปุรินะครับ หัวใจช่างตัดผมก็มีอะไร รู้ชื่อทรงรู้องศารู้ความทุย รู้ความยาวนะครับว่าความยาวเท่าไหร่ ถึงจะส่งลูกค้าไปได้เห็นตรงนี้เห็นเหลี่ยมไหม เหลี่ยมอยู่นี่ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆ ตัดให้มันเป็นธรรมชาติตัดยาก แต่เราก็ต้องพยายาม หลายคลิปที่ช่างใหญ่สอน เห็นไหม เห็นไหม ศีรษะลูกค้าเป็นคลื่นนะคลื่นบริเวณนี้เห็นไหมเป็นคลื่นเป็นหยักรอยหยักนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไล่นะครับให้มันกลืนที่สุดไม่ให้มันมีข้อมีขั้นนะ ข้างบนนี้ความยาวพอดีไหม นะครับก็วันนี้จะเซตแบบไหนเซตแบบ ธรรมชาติหรือว่าจะยกใดยกขึ้นมาเลย
ธรรมชาติก็ได้ครับ
เปิดโงเห้งก็ได้ นะครับโอเควันนี้ก็หวังว่าทุกท่านคงได้ความรู้ เทคนิคต่างๆนำไปพัฒนาต่อยอดนะ เปิดหน้าผากหน่อยแล้วกันนะ
ได้ครับ
เปิดโงเห้งหน่อย เปิดโงเห้งรับทรัพย์เลย นะครับ ก็ลมเย็นนะเป่านะครับ ลมร้อนด้วยลมเย็นด้วยนะเป่า นะครับ มันจะมีจุดหนึ่งที่อยู่บริเวณหน้าผากลูกค้านะก็คือ จุดที่เป็นผมงอกขึ้นมานะครับบริเวณนี้ ช่างใหญ่ได้ทำการปัตเตอร์เลียนจิกออกล่างออกแล้วนะ เพราะอะไรเพราะว่า ตรงนี้นะครับมันจะมือไม่สวย นะครับเก็บออกไปเลยนะครับแล้วก็หาแว็กหอมๆนะครับกลิ่นละมุนละมุนหน่อยนะครับใส่นิดนึง ถ้า อยู่บ้านนะครับสระผมเสร็จเอาข้าวหนูเช็ดให้แห้งเลยเอาไดร์เป่าเสยขึ้นมานะครับ แล้วก็หาแว็กดีๆหน่อย ดึงนะครับกำไปที่บริเวณส่วนด้านหน้าเลย นะครับแล้วก็ ขย้ำเบาๆนะครับ แล้วก็เสยๆนะครับโกยๆมาหลังบ้านนะ ผมนะครับ ผมก็จะไล่ตามนิ้วมือมานะครับจะเห็น texture นะ ถ้าอยากแข็งก็ฉีดสเปรย์แค่นั้นเอง นะครับอย่างนี้ เนี่ยประมาณนี้พี่ นะ ลูบๆเอามือที่ติดแว็กอะลูบๆเพื่อให้แว็กอะมันไปเกาะไปเคลือบ นะครับ หรือจะเสยมาหลังบ้านนี่ก็ได้ หรือจะเป๋นะครับได้หมดนะวิธีการจัดทรง หรือจะไดตั้งชี้ตั้งเหมือนช่างใหญ่ก็ได้ นี่ช่างใหญ่ไดขึ้นนะ ไดนะครับไดตั้งแล้วก็โยกโยกผมให้มัน มั่วๆมั่วๆมั่วๆหน่อย แต่ของพี่ก็เสยๆขึ้นมาแค่นี้ ถ้าอยากแข็งก็ฉีดสเปรย์ของพี่ฉีดสเปรย์ไหม
ไม่ครับ
เอาแค่นี้นะ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับคุณพี่อะไร
ยอดครับ
พี่ยอดนะครับที่อนุญาตนะถ้าพี่ยอดไม่ให้ถ่ายวันนี้ ก็ไม่ได้ดูกันนะครับจัดทรง นะครับตรงไหนที่มัน ดูไม่สวยในบริเวณนี้เห็นไหมเนี่ย บริเวณนี้ไม่สวยก็อย่าเพิ่งปล่อยลูกค้าจากร้านนะใจเย็น นะครับผมก็จะใช้นะครับปัตเตอร์เลียนกันขอบ แกะลายนะครับยี่ห้ออะไร วอนนะครับดีเทเลอร์นะ ในการอะไร จัดการออกเลยนะครับบริเวณ เขาเรียกว่าลูกผมนะตรงนี้เก็บออก ไม่ต้องไปกันอะไรให้เขาคมมากหรอกเอาแค่ ให้เรียบร้อยสะอาดนะเพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่นะครับชวนกระตีเส้นเขายังไม่เอาเลย เขากลัว ตรงนี้นิดนึงเห็นไหม นะครับ นิดนึงเก็บรายละเอียดออกนะครับแต่งเราเป็นช่างนะต้องทำเลย ไม่ต้องรอลูกค้าสั่งหรอกนะครับ นิดเดียวไม่ได้เยอะ นะครับ นะครับ วันนี้ขอบคุณพี่ยอดนะครับ ขอให้พี่ยอดอายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจาก โควิด -19 ขอให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญ รับราชการนะครับหรือทำงาน ธุรกิจส่วนตัวขอให้เฮงๆรวยๆนะครับก็ดูข้างหลัง รูปทรงพี่
ครับ
นะ ถูกใจไหมพี่
ครับผม
โอเคนะครับก็ ข้างบนก็ไม่ได้บางมากกลางๆนะ
ครับ
มันจะมีปัญหาเรื่องเนี่ยตรงข้างเนี้ย
อ่าครับ
ที่มันจะชอบชี้แล้วดีด90องศาเนี่ย
อ่า
ฝั่งนี้เหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวาผู้ชายจะมีปัญหาช่างใหญ่ก็ได้ทำการไถ ตรงๆขึ้นไปเลย เพื่อแก้ปัญหา ถ้า3เดือนนะผมจะบวม
ได้ครับ
หัวบวมไม่ถึง3เดือนหรอกเดือน2เดือนนี้ก็บวมแล้ว ผู้ชายก็ต้องทำการอะไรตัด จะลองหวีลองฟันลองบล็อก ไล่ตรงๆขึ้นไปนะครับจะทำให้หน้าเรายาวขึ้น จากที่หน้ามันกลมๆอ่ะ พอเราตัดตรงๆขึ้นไป หน้าเราจะยาวขึ้นไปประมาณสัก3นิ้ว4นิ้วนั่นนะ แล้วก็ ข้างบนก็อย่าสั้นถ้าสั้นมันก็จะหน้าเราจะสั้นลงไง เราต้องให้ยาวไว้ผมก็จะยาวขึ้นมาประมาณสัก3นิ้ว ของพี่ก็เหมือนกัน ของพี่ความยาวเท่าไหร่ ประมาณ3นิ้วนะ ยิ่งใดให้สูงๆเบ้อๆไว้หน้าก็จะยาว วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่มีอะไรจะถามไหมพี่
ไม่มีครับ
เอาอวยพรคนไทยหน่อยสู้ๆกันยังไงชั่วโมงนี้ ไม่มีวัคซีนกันเลยก็ขอให้มีวัคซีนได้ฉีดกันนะ
ครับผม
แล้วก็จะได้ใช้ชีวิตปกติสักที
ครับ
ก็ร้านตัดผมก็เพิ่งได้เปิดได้4 วันเองพี่4 วันก็ เหนื่อยละวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย